สึสึ Fan Art Contest วาดรูปชิงรางวัลมากกว่า 3,000 เพชร ใครๆก็วาดได้ กติกาเป็นยังไงมาดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ด้วยความที่หลายๆ คนเนี่ยก็เรียกร้องกันเข้ามาว่าพี่สึสึน่าจะมีมัสคอตสักตัวหนึ่งนะหรือว่าพี่สึสึน่าจะจัดกิจกรรมเพื่อแจกเพชรให้อีกได้ไหม ก็เลยรวมๆกันแล้วมาเป็นกิจกรรมนี้เลยครับ กับกิจกรรมสึสึ Fan Art Contest นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยมาวาดรูปชิงรางวัลกันนะ และที่สำคัญไม่ต้องสวยถูกใจเนี่ยก็แจกเลยนะครับ มาดูกฎแล้วก็กติกากันดีกว่า กฎกติกาเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยวาดรูปตัวของมัสคอตของสึสึเกมมิ่ง1รูปต่อ1คนนะครับ ส่งผลงานได้แค่ 1 รูปต่อ 1 คนนะ วาดตามจินตนาการของตัวเองเลยครับ โดยที่จินตนาการรูปขึ้นมาใหม่เลยนะ ไม่ต้องเลียนแบบอะไรใคร ไม่ต้องอ้างอิงจากอะไรเลยครับ คิดว่าสึสึเกมมิ่งเนี่ยลักษณะ character แล้วเนี่ยควรที่จะมีมัสคอตประจำช่องหน้าตาแบบนี้ ก็วาดส่งมาได้เลยครับ โดยภาพที่เพื่อนๆส่งมานะ ผมต้องขออนุญาตเอาไปใช้ต่อนะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆส่งมามอบให้กับช่องสึสึแล้ว ผมเนี่ยขอเอาไปใช้อย่างเช่นเอาไปทำเป็นหน้าปกคลิปเอ่ยหรือว่าเอาไปใช้เป็นโลโก้ของ channel เอ่ยอะไรแบบนี้ขออนุญาตเอาไปใช้ต่อนะ การส่งภาพเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยส่งเข้ามาทาง Facebook Fanpage นะครับสึสึเกมมิ่งพร้อมบอกอายุ UID ชื่อในเกมแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ให้พร้อมเลยนะครับ ที่ผมต้องถามอายุด้วยเนี่ยก็เพราะว่าเผื่อว่ามีน้องๆคนไหนนะครับ ยังเด็กอยู่เลย แต่ว่าตั้งใจวาดมาให้กันนะ ก็จะพิจารณาเรื่องของอายุเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมใส่คำบรรยายใต้ภาพมาให้ผมนิดหน่อยนะว่าทำไมถึงออกแบบออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ หรือว่าเหตุผลของการวาดก็ได้ครับ ของรางวัลของกิจกรรมนี้นะ ก็จะเป็น 1 รางวัลสำหรับคนที่ผมเนี่ยถูกใจที่สุด แล้วก็จะนำภาพนี้มาใช้บ่อยๆด้วยนะครับ กับ 2,240 Genesis Crystal นะครับ แล้วก็ยังมีรางวัลดีต่อใจ ก็แปลว่าไม่ต้องสวยก็ได้เลย แต่รู้สึกว่าตั้งใจวาดภาพมีกิมมิคอะไรบางอย่าง แค่ถูกใจเพียงเท่านั้น ผมก็ให้ไปคนละ 330 คริสตัลโดยให้ถึง 4 รางวัลเลยนะครับสำหรับของรางวัลตรงนี้ รวมแล้วเนี่ยมากกว่า 3,000 เพชรด้วยกันนะสำหรับการให้ของรางวัลนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ UID ใส่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ใส่ชื่อตัวละครมาให้ผมเรียบร้อยแล้ว ผมเนี่ยก็จะยิงเพชรเข้าไปใน ID ผ่าน UID เลยครับ โดยไม่ต้องให้ user password ผมเลย เพชรจะเข้าไปที่ ID เลย และที่สำคัญผมเติมผ่านร้านนี้เลยครับ RICHMAN SHOP นั่นเอง ซึ่งเขาเป็นร้านเติมเงินเกม Genshin Impact เนี่ยที่ไม่ต้องใช้ ID password เลยครับ เพียงแค่ใส่ UID เข้าไปเท่านั้นก็เติมได้แล้ว แล้วเขาเนี่ยก็มาเป็นผู้สนับสนุนของช่องสึสึเกมมิ่งด้วย ให้เราได้มาทำกิจกรรมแจกเพชรกันบ่อยๆ แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าจะเติมเงินเกม Genshin Impact ก็อย่าลืมไปเติมกับเขากันนะครับ การตัดสินนะครับสำหรับรางวัลที่ถูกใจที่สุดเนี่ยผมจะดูโดยภาพรวมทั้งหมดของภาพนะ ส่วนรางวัลที่ดีต่อใจก็ให้ตามชื่อรางวัลเลยครับ ก็คือดีต่อใจไม่สวยแต่ตั้งใจก็ได้รับไปเรียบร้อยแล้ว ระยะเวลาการเข้าร่วมกิจกรรมก็ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2021 นี้นะครับ ประกาศผลรางวัลผ่าน YouTube Live แล้วก็ทาง Discord นะครับในวันที่ 23 ตุลาคม 2021 นั่นเอง ผลงานทุกภาพที่เพื่อนๆส่งมาร่วมกันในกิจกรรมนี้นะ ผมเนี่ยก็จะเอามาขึ้นเป็นคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ 29,641 Subscriber จากทาง YouTube ครับ อีก 300 กว่าคนเท่านั้นทุกคนจะถึง 30,000 แล้ว สู้ๆนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบให้ผมมาทำกิจกรรมกันบ่อยๆ แบบนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็น้องคลีก็ขอตัวไปเตรียมวาดรูปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go.